เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับวันนี้ก็กลับมาอยู่ผม imochy กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ครับก็จะมารีวิวหูฟัง gaming ตัวหนึ่งนะครับ จริงๆก็มีมานานแล้วแหละนะ แต่ว่าที่อยากมาทำคลิปเพราะว่ามันมีหูฟังอีกแบรนด์หนึ่งนะครับที่เป็นเรียกว่าคู่แข่งกันเนี่ยเขาเพิ่งออกตัวใหม่มา ทีนี้ก็มีหลายๆคนนะครับ ทั้งที่ผมเห็นในกลุ่มซื้อขายอุปกรณ์ gaming gear ทั้งในกลุ่มของคนเล่นเกมนะครับ ก็มีการออกมาถามกันค่อนข้างเยอะนะครับว่าพี่มันมี HyperX Cloud Earbud Mark II เนี่ยนะครับเพิ่งออกมาเนี่ยนะครับเราจะซื้อตัว HyperX Cloud Earbud Mark II หรือว่าเราจะยังซื้อ G333 จาก Logitech ดีนะครับคือต้องบอกงี้ก่อนครับท่านผู้ชม อันนี้คือต้องอธิบายสำหรับคนที่ไม่ได้เล่นเกมเนาะเกมยิงนะครับหรือว่าเกม FPS ผมเนี่ยคลุกคลีกับเกม FPS มานานมากนะครับแล้วก็หูฟังนะครับที่ใช้ในการเล่นเกม FPS ย้ำว่าเป็นเฉพาะ in ear เท่านั้นเนี่ยในตลาดที่ใช้ในการแข่งขัน หรือว่าใช้ในการเล่นเกมจริงจังเนี่ยมีอยู่ไม่กี่ตัวนะครับก็จะมีทั้งหมด 3 แบรนด์หลักๆนะครับที่คนเขาใช้กันนะก็จะมี HyperX Logitech แล้วก็ Razer นะครับอันนี้คือ 3 ตัวหลักนะครับที่ใช้กันในการเล่นเกม ส่วนค่ายอื่นอย่างเช่น Sennheiser หรือว่าตัวอื่นๆเนี่ยอันนี้แล้วแต่ความชอบ แต่ว่าเราเอาแค่แบบในแวดวงของคนเล่นเกมเนาะไม่ว่าจะเป็นสตรีมเมอร์ก็ดี ไม่ว่าจะเป็นทีมแข่งก็ดี ก็จะมีทั้งหมด 3 แบรนด์หลักคือ Razer HyperX แล้วก็ Logitech แต่ถ้าเกิดจะเอา king แบบไล่เลี่ยกันเนี่ยนะครับก็จะเป็น Logitech กับ HyperX ที่เขากำลังแบบคีย์กันอยู่ Razer เนี่ยเมื่อก่อนก็บูมนะครับจนโดนปัดตกไปเพราะว่า QC คุณภาพไม่ค่อยดีนะครับส่วนตัวผมก็ชอบใช้ Razer นะแต่ว่าหลังๆมาเราเจอ QC ที่ไม่ค่อยดีเราแบบเรื่องของความคงทนอะไรเงี้ยผมว่า Razer เขาต้องปรับปรุงหน่อยนะครับส่วนตัวผมแบบส่วนตัวเองอ่ะไม่เจอแต่ว่าเพื่อนผมมาเจอนะครับแล้วก็บวกกับว่าเราอ่ะใช้ค่ายงูเขียวมานานนะครับก็เลยอยากจะลองเปลี่ยนบ้างเนาะทีเนี้ยผมก็เคยใช้ HyperX Cloud Earbud Mark 1 มานะครับแล้วก็วันนี้แหละนะครับเนี่ยหัวเปียกๆเนี่ยคือเพิ่งตากฝนกลับมาเลยนะครับก็คือว่าผมไปไล่ยืม Cloud Earbud Mark II จากรุ่นพี่แล้วก็ Logitech G333 จากเพื่อนนะครับลองใช้ลองฟังดูนะครับเนี่ยก็ออกไปจากบ้านไป 2-3 ชั่วโมงเนี่ยนะครับก็ไปนั่งฟังนั่งเล่นเกมลอง test กับหูฟังทั้ง 2 ตัวมาแล้วก็เฮ้ยเราค้นพบอะไรบางอย่างที่อยากจะมาเล่าให้กับทุกท่านฟังนะครับต้องบอกว่าคลิปนี้เนี่ยไม่ได้เป็นคลิปรีวิวเจ้าตัว G333 เพียงอย่างเดียวนะเราจะมาพูดถึงเปรียบเทียบด้วยนะครับจากประสบการณ์การใช้งานนะครับของตัว HyperX Cloud Earbud Mark II แล้วก็ตัว Logitech G333 ว่าตัวไหนเหมาะกับท่านนะอันดับแรกเราต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่า G333 กับตัว HyperX Cloud Earbud เนี่ยนะครับมันคนละดีไซน์คนละชนิดกันนะครับ Cloud Earbud เนี่ยมันคือเหมือนหูฟัง iPhone ครับคือเป็นหูฟังที่อยู่ข้างนอกนะครับส่วนตัว Logitech G333 เนี่ยคือหูฟัง in-ear ที่มันเป็นจุกแล้วก็ยัดเข้าไปในหู ดังนั้นเนี่ยการใช้งานการรับเสียงนี่ต่างกันแน่นอนนะครับเรื่องของการเก็บเสียงเรื่องของเสียงที่จะเข้าไปถึงในหูอะไรเงี้ยนะครับมันมีการใช้งานที่ต่างกันแน่นอนนะครับอันดับแรกถ้าเกิดคุณจะเลือกซื้ออยากจะให้เลือกจากตรงนี้อย่าเพิ่งไปฟังถึงคุณภาพเสียงเลือกก่อนว่าเราชอบหูฟังที่มันเข้าไปในหูหรือว่าหูฟังแค่อยู่ในข้างนอกเพดานหูนะครับคือเอางี้ก่อนถ้าเกิดว่าเราเป็นคนติดหูฟัง iPhone นะครับชอบใช้หูฟัง iPhone แล้วรู้สึกสบายไม่ชอบ in-ear ที่เข้าไปในหูเนี่ยก็ HyperX Cloud Earbud ก็จะตอบโจทย์นะครับบางคนเข้าใจนะคือใส่เข้าไปในหูเวลาเราดึงแบบดึงออกเร็วๆอ่ะมันจะมีจุดสุญญากาศแล้วมันดังป๊อกเงี้ยมันทำให้บางทีหูเราอื้อได้นะครับยกตัวอย่างอย่างพิก้าซิกเรตอย่างเงี้ยก็เคยพูดไว้ว่าแบบน้ำในหูไม่เท่ากันแล้วแบบว่าใส่หูฟัง in-ear เข้าไปแล้วมันเหมือนแบบหูมันจะสมองมันจะระเบิดมันจะปวดหัวอะไรเงี้ยนะครับแต่ไม่รู้ว่าทุกวันนี้แกกลับมาใช้หรือยังนะแต่เมื่อก่อนแกเป็นอย่างนั้นนะครับก็จะมีบางคนที่เป็นอย่างนี้ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใช้หูฟัง in-ear ไม่ได้ยังไงก็ต้องไป Cloud Earbud Mark II อยู่แล้วผมจะพูดอย่างนี้ว่าไอ้ Logitech G333 เนี่ยผมให้มันเป็น King of หูฟัง in-ear gaming เลยนะครับอันนี้คือส่วนตัวผมนะคะแนนผมเองนะครับส่วนตัว HyperX Cloud Earbud เนี่ยก็จะเป็น King of Earbud Gaming Headphone นะครับก็คือเป็นหูฟัง Gaming ที่เป็น Earbud เนี่ยผมให้มันอันดับ1เลยอันดับ top เลยนะครับมันก็จะแยกการใช้งานต่างกันละนะแต่ทีนี้ว่ากันด้วยเรื่องคนที่ใส่ได้ทั้ง2แบบล่ะเฮ้ยพี่ผม in-ear ก็ได้ผมใช้ earbud ก็ได้ทีเนี้ยต้องมาวัดในเรื่องของคุณภาพเสียงแล้วก็เรื่องของฟังก์ชันการใช้งานละแต่ก่อนที่เราจะไปพูดกันขออนุญาตแกะแล้วก็ดูกล่องอะไรอย่างนี้ก่อนแล้วกันครับผมเชื่อว่าหลายคนคงได้ดูแล้วแหละแต่ว่าวันนี้มารีวิวฉบับ imochy แล้วกันนะครับตัวที่ผมซื้อมาจะเป็นตัวซีรีส์ KDA League of Legends นะครับนี่อันนี้เลยนะจริงๆผมก็ไม่ได้อยากได้อันนี้เท่าไหร่นะเอาจริงพูดตรงว่าอยากได้สีม่วงมากๆนะครับแต่ว่ามันไม่มีรวมถึงสั่งในออนไลน์เนี่ยมันก็รอนานแล้วก็ราคาเต็มเจ้าตัวนี้นะ Logitech G333 เนี่ยอยู่ที่ 1,690 บาท ซึ่งสีม่วงเนี่ยไม่ลดราคาเลยนะครับมันลดราคาแต่สีดำกับสี KDA นะครับตัวสีดำเนี่ยลดตอนนี้นะณปัจจุบันเนี่ยลดเหลืออยู่ที่ประมาณ 1,290 บาท แล้วก็ตัว KDA อยู่ที่ 1,390 บาท อันนี้ผมซื้อจาก IT City นะครับนี้บอกไว้ก่อนเนาะสีม่วงไม่ลดเลยอะแล้วก็แบบไม่มีของด้วยมันตัวหายากไงสีมันสวยมากเลยแต่ก็โอเคไม่เป็นไรนะครับคือจริงๆก็จะว่าไม่เป็นไรก็ไม่ใช่หรอกเพราะว่าแฟนซื้อให้แล้ว <laughs> อะไรเราก็เอาอะนะครับบวกกับหูฟังผมอะผมทำตกบ่อยนะครับจนข้างขวามันไม่ค่อยดังละหูฟังมันดังไม่เท่ากันผมก็เลยหงุดหงิดนะก็เลยแบบเอาตัวนี้มาใช้ก่อนก็ได้นะครับอ่ะหน้ากล่องเป็นอย่างนี้เนาะแล้วก็หลังกล่องนะครับก็จะเป็นอย่างนี้ KDA ก็จะเป็นวงที่ co-op กับ League of Legends นะเผื่อใครที่ไม่ได้เล่นLeague of Legends นะครับก็ตัวละครตัวข้างหน้านี้ก็จะเป็นอารินะครับก็เป็นตัวละครของชูโรมของ KDA นะครับแต่ว่าก็เป็นตัวที่ชูโรงของ LL เหมือนกันนะครับก็เป็นตัวขายนะครับเป็นตัวขายของ LL นะครับเจ้าตัว Logitech G333 เนี่ยพูดถึงว่าถ้าเทียบกับ HyperX Cloud Earbud นะตัว G333 จะแพงกว่าถ้าพูดถึงราคาเต็มคือ 1,690 นะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราพูดถึงว่าราคาที่มันลดเนี่ย 1,290 ณ ปัจจุบันเนี่ยก็จะถูกกว่านะครับเพราะว่า HyperX เนี่ยตัว Earbud Mark II นะตอนนี้อยู่ที่ 1,490 บาทนะครับแต่เราก็เข้าใจได้ว่าทำไมเจ้าตัว Logitech มันแพงกว่าเพราะว่ามันแถมสายนะครับแปลงหางหนู 3.5 to USB-C มาให้นะครับก็เอาไว้แปลงจากตัวหูฟังสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนต่างๆ smart device ต่างๆได้นะครับเช่น iPad เช่นโน้ตบุ๊กเช่น PS5 นะครับ PS4 หรือโทรศัพท์มือถือนั่นเองนะครับจริงๆ PS5 PS4 ก็ใช้แจ็ค 3.5 อยู่แล้วเนาะนะเปิดออกมาก็เป็นประมาณนี้นะครับจริงๆ key หลักของวันนี้คือเราจะมาเปรียบเทียบกับตัว Cloud Earbud นะเราไม่ได้แบบมารีวิวไอ้ตัวนี้เป็นหลักเนาะแต่ว่าก็อ่ะโอเคไหนๆก็ซื้อมาแล้วก็ขอทำคลิปหน่อยละกันนะครับอ่ะดึงอันนี้ออกมาก่อนนะครับวัสดุข้างในก็ถือว่าออกแบบดีไซน์มาดีนะสำหรับตัว HyperX เนาะเราต้องค่อยๆดึงนะครับเดี๋ยวมันขาด นะครับอ่ะตัวหูฟังก็จะประมาณนี้ความยาวก็ไม่ได้ยาวอะไรมากนะครับก็ใช้ได้ระดับหนึ่งอะสำหรับใครที่เอาเคสไว้ด้านล่างอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่พอนะต้องซื้อ sound card มาใส่นะครับมาเสียบจะได้แบบความยาวพอจริงๆหูฟัง in-ear มันก็ความยาวประมาณนี้แหละมันไม่ใช่หูฟัง headset อะถ้า headset มันจะมีความยาวที่เยอะกว่านะครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตแกะนี้ก่อนแป๊บนึงโอเคเรียบร้อยความยาวก็จริงๆยาวพอแล้วแค่นี้นะครับยาวพอแล้วเนาะก็ในส่วนของสีเนี่ยก็จะเป็นสีเงินตัดฟ้านะครับแล้วก็มีโลโก้ Logitech ตรงนี้นะครับไม่รู้ว่าเห็นไหมเนาะนะครับแล้วก็ตรงปลายสายเนี่ยนะครับก็จะเป็น inline microphone เนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็สลักคำว่า KDA นะมีคำว่า KDA ตรงนี้เพิ่มมา101 <laughs> นะอันนี้ตัวหูฟังเอาไปก่อนเรามาดูที่ของแถมครับนี่ครับคือตัวแปลงสำคัญถ้าหายเนี่ยซื้อแยกแพงนะครับนี่บอกไว้ก่อนเนาะอันนี้ก็จะเป็นแจ็ค 3.5 to USB-C ซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่มีคุณภาพนะครับเป็นตัวแพงนะไม่ใช่จะไปซื้อแบบของตลาดมาใช้แทนกันได้นะตัวนี้คือด้วย frequency ด้วยเรื่องของวัสดุแล้วก็ performance ต่างๆเนี่ยคือมันเป็นตัวแปลงที่ดีตัวหนึ่งเลยนะครับไม่ใช่ว่าเราจะไปหาซื้อของตลาดนัดอันละ100 กว่าบาทมาใช้นะครับมันไม่เหมือนกันนะข้างนอกอาจจะดูเหมือนแต่ข้างในและคุณภาพไม่เหมือนกันแน่นอนนะครับอันนี้เก็บไว้นะครับแล้วก็มีซองใส่นะครับซองใส่กำมะหยี่แบบนี้นะครับแล้วก็มีโลโก้ Logitech เนาะอันนี้ก็ผมมองว่ามีทั้งดีและเสียนะข้อดีก็คือว่ามันระบายอากาศได้ดีเพราะว่าเป็นกำมะหยี่แล้วก็เป็นรูๆนะครับรูๆเป็นซี่ๆแต่ข้อเสียก็คือออกฝนเมื่อไหร่เปียกนะครับหูฟังเปียกเลยก็อันนี้ก็มีข้อดีข้อเสียนะครับถ้าเป็นของ HyperX อ่ะมันจะเป็นกล่องมาเลย HyperX อ่ะแบบดีนะครับกล่องอ่ะคือดีที่สุดในบรรดาหูฟัง gaming นะครับที่เป็น in-ear และ earbud ละนะครับดีกว่า Razer ด้วยซ้ำนะคือมันเป็นแบบกล่องหนังเลยอะถ้าใครที่เคยเห็นเคยดูก็ลองก็จะเห็นนะครับว่ากล่องตัวนั้นนะแม่งโคตรดีนะครับอ่ะแล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือ จุกนะครับจุกอันนี้มีให้เปลี่ยนทั้งหมด3ขนาดนะ3ขนาดรวมกับที่อยู่ในหูฟังแล้วด้วยนะครับก็ถ้าเกิดเป็นแยกก็จะมีแค่2ขนาดเท่านั้นซึ่งอันนี้น้อยนะครับถือว่าน้อยมากๆจะไม่เหมือนกับตัว HyperX Cloud Earbud นะครับที่มีจุกเนี่ยให้ทั้งหมด4ขนาดเลยนะก็มีมาให้เยอะมากๆแต่ก็เข้าใจได้เพราะว่าตัว Earbud ตัวแรกก็ไม่ได้มีให้มันเยอะนะครับตัว Earbud Mark II เนี่ยมันเพิ่งออกมาใหม่เราต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะเรากำลังรีวิวหูฟังที่มันออกกันคนละปีนะ G333 เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดออกมาปี2ปีได้แล้วมั้งนะครับน่าจะ2ปีได้แล้วส่วน Earbud เนี่ยมันเพิ่งไอตัว Cloud Earbud Mark II เนี่ยนะครับเพิ่งออกมาปีนี้นะครับดังนั้นเนี่ยเรื่องของวัสดุเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยโอเคมันเหลื่อมล้ำกันแน่นอนแหละนะครับอันนี้คือเราบอกไว้ก่อนนะครับโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตลองใส่นะครับกับจุกมาตรฐานที่เขาแถมมาให้ก่อนแล้วกันจะได้เก็บกล่องนะครับจุกมาตรฐานนี้รู้สึกว่าจะเป็นไซส์ M นะตามปกติมาตรฐานทั่วไปเนาะ โอเคใส่ได้เรียบร้อยนะครับไม่ต้องว่าความอะไรมากนะครับก่อนที่เราจะใช้งานหูฟังทุกครั้งนะครับเวลาเราซื้อหูฟังมาใหม่ไม่ว่าจะเป็นหูฟัง gaming หรือหูฟังต่างๆนานาเนี่ยนะครับให้ทำการ burn นะครับหูฟังก่อนนะก็มีเพื่อนผมที่ผมแนะนำซื้อไปนะครับแล้วก็ถามว่า burn หูฟังคืออะไรนะครับก็การ burn หูฟังก็คือการเปิดเพลงดังๆนะแล้วก็เปิดหลายๆชั่วโมงเพื่อที่ให้ดอก driver เนี่ยมันขยายได้เต็มที่นะครับเพื่อให้รีดประสิทธิภาพของตัวหูฟังได้มากที่สุดเท่าที่จะทำไปได้นะครับผมก็เราซื้อมาเนี่ยให้ burn อย่างน้อย 2-3 ชั่วโมงนะครับอย่างต่ำนะเปิดเพลงทิ้งไว้เลยนะแต่ถ้าเกิดใครรีบใช้นะครับก็โอเคไม่ว่ากันแต่อันนี้คือพูดไว้ว่าถ้าเกิดว่ามีเวลาเนี่ยก็ควรที่จะ burn ไว้ก่อนนะครับเราก็ถ้าเกิดผมเล่นเกมอย่างเงี้ยนะผมก็ไม่จำเป็นต้อง burn ก็ได้เพราะว่าผมก็เล่นเกม 2-3 ชั่วโมงอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดใครที่จะแบบอยากได้อรรถรสในการฟังเพลงแบบเต็มที่เลยนะก็ต้อง burn ก่อนนะครับเพื่อให้หูฟังดอก driver ข้างในนะครับมันขยายตัวได้เต็มที่นะครับอ่ะประมาณนี้อ่ะทีนี้เราจะมาพูดเปรียบเทียบนะครับจากตัว Logitech G333 กับตัว HyperX Cloud Earbud Mark II นะครับอันนี้ต้องบอกก่อนว่าหูใครหูมันนะครับแล้วก็การใช้งานแต่ละคนไม่เหมือนกันอันนี้ผมจะบอกก่อนว่าเงื่อนไขของผมเนี่ยนะครับก็คือผมเนี่ยเป็นคนที่เล่นเกม FPS นะครับก็เกมที่ผมเล่นเนี่ยก็จะมี Valorant นะครับมี Rainbow Six นะครับแล้วก็มี CSGO นะครับ3เกมหลักๆที่ผมเล่นแล้วก็ถ้าเกม MOBA ก็จะเป็น League of Legends นะครับแล้วก็เกมยิงจะมี Squad ด้วยเกมทหารนะครับก็จะต้องใช้หูฟังที่ดีนิดนึงเนาะจากการเล่นเกมที่ผมไปเล่นมาเนี่ยที่ออกไปตากฝนเปียกฝนมาเนี่ยนะครับก็สรุปได้แบบนี้นะครับคือเอาง่ายอย่างแรกเรื่องของวัสดุของตัวหูฟังนะครับอันนี้ผมให้ตัว HyperX ชนะนะครับเรื่องด้วยความหนาของตัวหูฟังนะครับมันมีความหนาที่มากกว่าซึ่งความหนามากกว่ามันก็ทนทานกว่านะครับแล้วก็เรื่องของตัวแจ็คนะครับตัวหัวแจ็คของ HyperX Cloud Earbud เนี่ย Mark 2นะครับจริงๆก็มีตั้งแต่ Mark 1 แล้วก็คือเป็นแจ็คแบบ low profile แบบงอได้นะครับก็คือมันจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็หมุนได้90องศานะครับเดี๋ยวผมให้ดูแบบเห็นภาพนะครับมันจะเป็นเหมือนกับของตัว เนี่ยฮะของตัว Sennheiser ก็คือเป็นแจ็คแบบงอขึ้นมาเห็นไหม นะครับซึ่งแจ็คแบบนี้นะครับมันจะถนอมตัวสายมากกว่านะครับเวลาเราเล่นกับมือถืออย่างเงี้ยนะครับมันจะไม่บังมือของเราเวลาเราจับมือถือนะครับถ้าเป็นแจ็คแบบตรงๆเหมือนกับของตัว Logitech เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับมีโอกาสที่ตัวหัวสายมันเนี่ยจะหักได้จะงอได้จะขาดได้นะครับแต่ว่าไอตัวของ Logitech อันเนี้ยเขาทำแบบตัวหัวมันหนามากนะครับแล้วก็ที่จับเนี่ยแบบจับดึงได้เลยนะครับเราจะไม่จับตรงสายแน่นอนเวลาเราถอดเสียบเนี่ยนะครับอันนี้ก็คือเป็นการป้องกันของเขาเนาะแต่อันนี้คือก็พูดว่าแบบ low profile 90 องศามันดีกว่านะครับอันนี้ผมให้ในฝั่งของ HyperX ชนะไปนะครับแล้วก็เรื่องของ packaging นะครับ packaging เนี่ยผมก็ให้ในฝั่งของ HyperX ชนะไปเหมือนกันด้วยความที่ตัวใหม่ออกมาด้วยเลยเนาะแล้วก็ด้วยความที่ดีไซน์เขาแล้วก็อย่างที่ผมบอกว่าไอ้ตัวซองใส่หูฟังของตัว HyperX เนี่ยมันทำออกมาได้ดีกว่ามันกันน้ำได้นะกันน้ำแบบกันตกน้ำได้เลยเพราะว่ามันเป็นยาง TPU แบบกันน้ำอ่ะ 100% เลยนะครับแล้วก็มันกันแดดกันฝุ่นอะไรได้เลยนะครับแต่ไอตัวเนี้ยคุณคิดดูถ้าตกทรายหรือว่าถ้าตกน้ำเนี่ยคือหูฟังก็ไปเลยนะครับอันนี้ที่แถมมามันก็ผมให้ HyperX ดีกว่าถึงแม้ว่าตัว Logitech จะแถมหางหนูแบบนี้มาก็จริงแต่ว่าผมมองว่า packaging เรื่องของกล่องใส่หูฟังอะค่อนข้างซีเรียสเวลาเราย้ายบ้านหรือเวลาเราเอาไปใช้งานบางคนเขาไม่ได้เอาไว้ต่อคอมค้างไว้นึกออกปะเขาเอาไปเที่ยวด้วยเขาเอาไปฟังเพลงด้วยอะไรเงี้ยนะครับผมก็มองว่าของตัว HyperX อะมันดีกว่านะครับอ่ะทีนี้มาเรื่องของเสียงบ้างอันนี้ต้องบอกก่อนว่าหูใครหูมันแล้วก็อันนี้ผมบอกไปข้างต้นว่าถ้าเล่นเกม FPS นะถ้าเล่นเกม FPS ผมให้ Logitech G333 ชนะมากกว่านะครับก็คือด้วยความที่มันเป็นหูฟัง in-ear เนี่ยเสียงมันเข้าไปในหูมากกว่านะครับอันนี้คือจากแบบการใช้งานของผมนะที่ผมออกไปใช้งานมาผมรู้สึกว่า in-ear เนี่ยมันเข้าไปถึงหูมากกว่าเหมือนแบบแม่งจะทิ่มเข้าไปในก้านสมองแล้วอะก็เลยเวลาเล่นเกม FPS เนี่ยจะได้เปรียบกว่าการใช้ earbud เนี่ยถึงเราเปิดเสียงดังๆเนี่ยนะครับมันไม่ได้เข้าไปในหูแบบข้างในหูเลยอ่ะมันก็เลยทำให้เวลาเราฟังเสียงเท้าหรือเสียงอะไรที่มันแบบคุณนึกออกปะถ้าเป็น Rainbow ก็คือเหยียบไม้อะไรเงี้ยหรือแบบถ้าเป็น CSGO คือแบบเสียงเท้าหลุดนิดเดียวที่มันแบบจังหวะนิดเดียวจริงๆอ่ะนะครับตัวหูฟัง in-ear เนี่ยอันนี้มันจะได้เปรียบกว่าอันนี้คือเรายังไม่ได้พูดถึงเรื่องของแบบ HyperX กับ Logitech นะอันนี้พูดถึงรูปทรงหูฟังนะ in-ear มันจะได้เปรียบกว่าดังนั้นเนี่ยตัว Logitech เนี่ยเวลาเราเอาไปเล่นเกมจริงจัง FPS เนี่ยจะดีกว่าแต่ถ้าเรื่องของการฟังเพลงหรืออะไรทั่วไปนะครับเจ้าตัว Logitech เนี่ยเสียงเบสเนี่ยจะแน่นแล้วก็หนึบกว่าตัว HyperX Cloud Earbud Mark 2 นะ Cloud Earbud Mark 2 เนี่ยถามว่าเสียงเบสทำได้ดีไหมทำได้ดีนะแต่ว่าเสียงเบสมันจะไปอยู่ด้านหลังหน่อยซึ่งถ้าเกิดว่าใครฟังเพลงที่มีเบสเยอะๆอย่างเช่น Metal Heavy Metal ใช่ไหมหรือเพลงอะไรก็ตามแบบฮิปฮอปอะไรเงี้ยที่มันมีเสียงเบสมีลูกมีอะไรเงี้ยตัว Logitech เนี่ยมันจะทำได้ดีกว่า อันนี้คือกรณีที่เราไม่ได้ต่อ sound card นะครับ แต่ถ้าเกิดต่อ sound card ทั้ง 2 ตัวใช้งานได้ดีเหมือนกัน เพราะว่า sound card มันจะมี การขับเสียงที่มันเพิ่มขึ้นมานะถ้าใส่ sound card เนี่ย2ตัวนี้คือตัวไหนก็ได้ครับ <laughs> ตัวไหนก็ได้เท่ากันเลยแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ใส่ sound card เนี่ยนะครับใช้งาน pure ๆต่อโน้ตบุ๊กต่อเข้าคอมโดยตรงต่อเข้าจอมอนิเตอร์โดยตรงเนี่ยนะครับผมมองว่าตัว Logitech เนี่ยยังตอบโจทย์ผมมากกว่าด้วยรสนิยมของผมด้วยที่ชอบเบสหนึบๆแล้วก็เบสหนักๆนะครับตัว Logitech จะตอบโจทย์กว่าแต่ HyperX Cloud Earbud เนี่ยนะครับจะเน้นฟังอะคูสติกฟัง string ฟังคลาสสิกแจ๊สมากกว่านะครับแล้วก็ด้วยรูปทรงที่เป็นหูฟังแบบ iPhone หรือ Earbud เนี่ยนะครับใส่สบายกว่าเยอะนะครับปัญหาของการใส่ In-ear ก็คือ 1 ขี้หูครับ2คือถ้าเกิดว่าหูคุณชื้นนะครับตัวหูฟังจะเหม็นมากนะครับอันนี้คือพูดเลยแล้วก็เรื่องของการใส่นานๆอาการการปวดหูเนี่ยนะครับซึ่งผมไม่ค่อยมีหรอกแต่พูดถึงว่าถ้าเอาใส่สบายอ่ะตัว HyperX Cloud Earbud Mark II เนี่ยจะใส่สบายมากกว่านะครับแต่ด้วยความที่ผมอ่ะเป็นคนใส่ Earbud แบบตัว HyperX อ่ะไม่ค่อยได้เพราะว่าหูผมมาแห้งนะครับตัวก้านหูข้างนอกเนี่ยเปลือกหูเนี่ยนะครับมันแห้งแล้วเวลาผมใส่ถอดเข้าถอดออกเนี่ยมันเป็นแผลเลยนะครับอันนี้คือส่วนตัวผมนะครับผมเป็นคนที่แบบผิวแห้งๆอะไรเงี้ยนะก็ตัว HyperX เนี่ยจะไม่ตอบโจทย์ผมเท่าไหร่ผมก็เลยจะเป็นคนที่ชอบใช้หูฟัง in-ear มากกว่านะครับอ่ะสรุปโดยรวมอย่างนี้แล้วกันนะครับถ้าคุณจะซื้อไปเล่นเกม FPS จริงจังเนี่ยนะครับผมมองว่า Logitech เนี่ยตอบโจทย์มากกว่านะครับแต่ตัวใหญ่ๆว่า HyperX Cloud Earbud เนี่ยมันก็ไม่ได้แย่แล้วก็ผมอยากให้คุณลองเปิดใจสักครั้งอย่างแรกที่คุณจะไปซื้อ HyperX Cloud Earbud คุณต้องรับเรื่องรูปทรงที่เป็น Earbud ให้ได้คือมันเป็นรูปทรงคล้ายๆกับตัว AirPods นั่นแหละนะครับคล้ายๆกันแต่ว่ามันจะใส่สบายกว่า AirPods เพราะว่า AirPods มันเป็นพลาสติกใช่ไหมแต่ว่าตัวเนี้ยมันเป็นยางนะครับ HyperX กันนะก็ถ้าเกิดว่าอยากจะหาหูฟังแล้วก็ทรง earbud เนี่ยนะครับ HyperX ตอบโจทย์มากแล้วก็ผมให้มันเป็นที่หนึ่งในตลาดที่เป็นหูฟัง earbud เลยนะครับด้วย driver ที่เป็น 14 มิลลิเมตรแล้วก็ด้วยวัสดุต่างๆรูปทรงดีไซน์ทุกอย่างมันทำออกมาใหม่หมดเป็นตัวใหม่ที่เพิ่งออกมาในปีนี้อยากให้คุณลองเปิดใจดูแต่ถ้าเกิดว่าชอบทรงหูฟัง in-ear ในปัจจุบันนี้นะเอาที่ผมแบบที่ผมรู้จักอะไรเงี้ยผมก็ยังมองว่าผมเอา Logitech G333 ดีกว่าจริงๆในตลาดมีเยอะเลยนะครับ Sennheiser มี Razer SteelSeries มีเยอะมากเลยครับหูฟังที่เป็น in-ear แต่ผมเลือกใช้ตัว Logitech มากกว่าแล้วก็ในการแข่งขันอะไรเงี้ยนะครับทีมแข่งหรือนักกีฬาอีสปอร์ตส่วนมากนะครับก็ใช้ Logitech G333 รวมถึงทีมมิดด้วยนะก็ใช้ Logitech G333 นะที่เป็น in-ear เนาะนะครับอ่ะประมาณนี้สำหรับการรีวิวในวันนี้ผมว่าทุกท่านน่าจะตัดสินใจได้นะอย่างแรกเลยครับอย่างที่ผมบอกไปว่าเลือกจากรูปทรงก่อนครับเอาที่เราใส่สบายก่อนเรื่องเสียง2ตัวนี้มันไม่แพ้กันอยู่แล้วนะครับคุณก็ไม่ต้องห่วงเลยว่าเสียงมันจะแย่ด้วยแบรนด์ที่เป็น High End Gaming ขนาดนี้มันไม่มีทางแย่อยู่แล้วนะครับรวมถึงคุณจะต้องเอาไปใช้กับเมนบอร์ดดีๆแล้วก็เอาไปใช้กับพวก sound card ดีๆด้วยนะคุณเสียบจอเนี่ยคุณต้องดูด้วยว่าจอคุณเนี่ยมีแจ็ค 3.5 ก็จริงแต่ว่าตัวรับสัญญาณเสียงเนี่ยดีหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเกิดว่าตัวรับสัญญาณ sound card หรือว่าตัวที่เราเสียบแจ็คเข้าไปไม่ดีเนี่ยต่อให้หูฟังราคาหลักหมื่นเนี่ยเสียงก็ออกมาไม่ดีนะครับเสียงเนี่ยมันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยรวมถึง sound card ด้วยนะครับถ้าคุณซื้อ sound card แยกอย่าง Sound Blaster อะไรเงี้ยโอเคเข้าใจแต่ถ้าเกิดคุณเสียบแบบจอนะครับอย่างจอ รุ่นใหม่ๆก็มีช่องเสียบหูฟังแจ็ค 3.5 ใช่ไหมแล้วคุณอาจจะรู้สึกว่าเสียงมันไม่ค่อยดีคุณลองไปเสียบกับตัวเมนบอร์ดโดยตรงก่อนเพราะว่าตัวเมนบอร์ดเนี่ยมันมี sound card ที่เป็น driver ดีกว่านะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าทุกอย่างมันดีหมดอะถ้าแบบ sound card คุณดีอะไรคุณดีตัวรับสัญญาณคุณดีอ่ะหูฟัง2รุ่นเนี้ยคือไม่แพ้กันเลยนะครับคือตัวไหนก็ได้พูดตรงตัวไหนก็ได้ขึ้นอยู่ที่รูปทรงว่าคุณชอบแบบไหนมากกว่านะครับอ่ะผมว่าคุณดูคลิปนี้คุณน่าจะตัดสินใจได้นะว่าคุณจะเลือกซื้อตัวไหนนะครับส่วนตัว Logitech G333 เนี่ยยังไม่มีวี่แววว่าจะมี Mark II ออกมานะครับก็ใครจะซื้อช่วงนี้เนี่ยก็จัดได้นะครับตอนนี้ทางเว็บ Mercura ก็จัดโปรอยู่ IT City ก็จัดโปรอยู่ Advice ก็จัดโปรอยู่สั่งออนไลน์หรือว่าไปหน้าร้านก็ได้นะครับราคาตอนนี้สีตัว Logitech G333 มีทั้งหมด4สีนะครับมีสีขาวสีดำสีม่วงแล้วก็รุ่น KDA นะครับตอนนี้ที่ผมเห็นนะที่มันลดเนี่ยจะมีสีดำนะครับเหลือ 1,290 นะครับแล้วก็ตัวสีขาวด้วยลดเหลือ 1,290 แต่สีม่วงเนี่ยไม่เห็นนะครับไม่รู้ว่าลดหรือเปล่านะแล้วก็หาของยากมากส่วน KDA เนี่ยจะแพงกว่านะครับก็คือเพิ่มมา100 บาทนะครับตอนนี้อยู่ที่ 1,390 อย่าลืมว่านี่ไม่ใช่ราคา full นะครับราคาแบบ full เนี่ยคือ 1,690 บาทถ้าจะซื้อก็รีบซื้อหรือว่ารอ 7.7 ก็ได้นะครับไม่รู้คลิปนี้ลงก่อนหรือหลังนะอ้อลืมไปเรื่องของไมโครโฟนนะครับก็ไมโครโฟนคุณไปหาดู test ได้ในเว็บ Mercura ก็ได้นะครับไมโครโฟนเนี่ยอันนี้คือผมมองว่าดีทั้งคู่นะครับดีทั้งคู่แต่ว่าแอบเชียร์ HyperX มากกว่า HyperX เนี่ยมันด้วยหูฟังมันทำมาออกมาใหม่ตัวไมโครโฟนของหูฟังเองเนี่ยมันเลยดีกว่านะครับอ่ะก็น่าจะจบละแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับการรีวิวเจ้าตัว Logitech G333 KDA เวอร์ชันนะครับเทียบกับตัว HyperX Cloud Earbud Mark II นะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะได้อะไรไปไม่มากก็น้อยจากในคลิปนี้นะครับแล้วก็หากผมพูดอะไรผิดพลาดไปในคลิปนี้ก็ขอกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับเอาไว้นี่ก็จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับใครชอบคลิปนี้ฮะอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดการติดตามคลิปใหม่ๆจากทางผมด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในวันหน้าวันนี้ก็ตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ อย่าลืมไปหาซื้อมาใช้นะทุกคน